เขาก็ชัดเจนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าข่าวแรกอันนี้หลายๆคนเนี่ยก็จับตามองฮะสำหรับคู่นี้ครับอาเล็กธีรเดชครับแล้วก็น้องโบเมลดา
ค่ะ
โอ้โหหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
น่ารักอ่ะ
นะเขาคบหาดูใจกันหรือไม่ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทั้งคู่ไปออกงานอีเวนต์แต่คนละงานนะฮะเรา
ขี่จักรยานก็เลยรู้สึกว่าแบบเอี้ยมมันน่าจะน่ารัก
ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสนี้ไปสัมภาษณ์ทั้งคู่เลยว่าสรุปแล้วเนี่ย
อยู่เป็นคนฮอตหรือเปล่า ใช่
จีบกันหรือเปล่าเป็นแฟนกันไหมคบกันใช่ไหมล่ะ
อ่ะ เออ
เราอยากรู้จริงๆเพราะว่าเอ้ยหลายๆคนก็เชียร์อยากให้เขาเนี่ยเป็นคู่จริงกันสักที
ใช่คืออเล็กนะเล็กก่อนเขาเปิดใจคุณผู้ชมเปิดใจว่าตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าจีบสาวโบ ก็กำลังคุยกันเจ้าตัวยอมรับแบบเขินๆนะคุณผู้ชมว่าคุยกันจริงๆแล้วก็เผยเหตุผลให้เราฟังด้วยนะจ๊ะว่าเพราะอะไรในตัวโบที่ทำให้อเล็กเนี่ยหลงรักอะค่ะ
เพิ่งเริ่มได้แบบเดือน2เดือนอะไรอย่างนี้เป็นเวลาที่เหมือนเพิ่งเริ่มที่จะเรียนรู้ศึกษากันเพราะว่าเราสองคนเองก็ยังไม่ได้รีบร้อนเหมือนกันก็คือเหมือนเราได้เคยได้ร่วมงานกันมาก่อนก็แบบไปออกรายการมาถ่ายรายการอะไรเงี้ยมันเหมือน เราเองจู่ๆก็แบบ น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
2 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความสุขครับผม
สไตล์เขามาคลิกใจเราตรงไหนอะไร
เรา มันไม่เขินไม่ได้แล้วไหมอ่ะถ้าใครที่ติดตามผลงานน้องติดตามน้องมาตลอดจะรู้ว่าน้องเขาน่ารักอยู่แล้วน้องเขาแบบเป็นคนตลกเป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนแบบตรงๆแมนๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ happy อ่ะ
เรียกว่าตอนนี้อเล็กไม่โสดแล้ว
ไม่อยากโสดแล้วไม่อยากโสดแล้วครับ
เขินอะไรปกติคนอื่นเขาเขินแค่ตัวบิดอันนี้เขินตัวหมุนน่ะคุณผู้ชม
ขอสักนิดหนึ่งขอนิดหนึ่ง
คือหมุนไปเลยเฮ้ยแต่ว่าอยู่ดีๆแก๊งนี้เนี่ยเขาก็มีความเปิดตัวพร้อมๆกันเหมือนกันนะแก๊งชื่อแก๊งอะไรนะคนดีที่ไหนเหรอ
อ้าว เขายืดอกรับไงคนดีที่ไหนเนี่ย
มี บอยปกรณ์อเล็กธีรเดชมีพี่เกรทวรินทร์
ครับผม ครับผม เอ้ยเหลือพี่เกตนะ
เป๊กเปรมนัสอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเปกก็ไม่ต้องแล้วแหละไม่ทัน
เป๊กไปไกลแล้วตอนนี้
แล้วนะฮะก็อยากจะให้ออกมาเปิดตัวกันให้หมดนะครับแต่ว่ายืดอกรับแมนๆแบบนี้บอกว่าไม่อยากโสดแล้วนะฮะฝ่ายหญิงแหละครับจะว่ายังไงเขาก็เขินเลยสิขนาดฝ่ายชายยังเขินขนาดนี้ฝ่ายหญิงจะเหลือแล้วครับต้องเขินหนักแน่ๆเลยแหละครับเพราะว่าฝ่ายหญิงเขาตอบมาว่าถ้าพี่เขาพร้อมที่จะสละโสดเราก็พร้อมจะไปด้วยกัน
ค่ะ ไปฟังหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากโสดแล้ว
เออ ก็แล้วแต่พี่เขาก็รอชมรอดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปพวกพี่อย่าแบบเร่งเครื่องแรงถ้าเธอพร้อมก็จะพร้อมไปด้วยกัน
ทำไมถึงเปิดใจลองแบบลองคุยกับเขาเลย
หนูรู้สึกว่าคนเรามันไม่ต้องจมอยู่กับอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเศร้าหรือว่ามันทำให้ทุกข์ใจอย่างเงี้ยอะไรที่ทำให้เราแบบมีความสุขก็แค่แบบอยู่กับมันแค่นั้นนะ
2 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะดีมีความสุขดีค่ะ
โบมันคลิกกันตรงไหนอะระหว่างเรากับอเล็ก
พอได้รู้จักกันมันมีแต่แบบอะไรดีๆเข้ามาด้วยก็เลยรู้สึกถ้าแบบคุยกันไปเรื่อยๆน่าจะมีความสุขไปตลอด
แล้วตอนนี้พี่เล็กเรียกเราว่าอะไรอะคะ
เรียกเราว่าน้องโบ
โอ้โห
น้องโบ น้องโบ
พูดได้คำเดียวครับว่าระหว่างที่น้องโบตอบนะครับหูผมแทบแตกเลยนะครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าโปรดิวเซอร์
ไม่แต่ว่ามันควรเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าคู่นี้คือโอ้ยหวานมากเลยเอาจริงนี่ที่เขาไปถ่ายรายการของอาเล็กอะคุณดิฉันไม่ได้ดูอาหารที่เขากินหรือจักรยานที่เขาขี่เลยนะคะ
เงี้ย ถ้าพี่เขาพร้อมอ่ะ คุณจับผิดเขา
ไม่ได้จับผิดเลยคือดูแล้วมันน่ารักมากแล้วคือเหมือนอาเล็กอะเขาก็บอกว่าที่ชอบน้องเพราะน้องเขาเป็นคนแมนๆตลกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่ารักด้วย
ใช่ ฮะ แต่ผมชอบตรงที่เขาบอกว่าตั้งแต่รู้จักกันก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตโอ
แล้วโบอะพูดว่าใจหนูมีเขา
้ โอ้ยถ้าพี่พร้อมหนูก็พร้อมไปกับพี่
พี่โบ พี่เพกพี่โบมาโอ๊ยตายแล้วคุณผู้ชมอะคู่นี้
อ่ะอวยพรอวยพรดีกว่า
อวยพรขอให้รักกันยืดยาวขอให้เปิดตัวแล้วใช้คำว่าแฟนแบบจริงจังกันไปเลยเพราะว่าแค่นี้ก็หวานจนล้นมากๆแฟนๆเห็นแล้วก็ยิ้มตามจริงๆอ่ะ
ครับ ช่วงนี้มีแต่คนคลั่งรักนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม
ใช่
นะฮะ